สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาเห็ดเผาะคือเก่าจ้า มาเฮากับหมานแล้วนะจ้าพี่น้อง จ้า มาลุ้นมาติดตามกันเลยค่ะ ว่าเฮาสิหมานหน่อยหมานหลายปานใดเนาะค่ะมื้อนี้ โคกมื้อนี้กับโคกภูแลนค่ะ อำเภอหนองบัวแดง อ๋อ บ่แม่น มันเป็นสองอำเภอเด้อค่ะ อำเภอเมือง ขึ้นอำเภอเมือง กับอำเภอหนองบัวแดงเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่ทางสนอำเภอเมืองเนาะค่ะพี่น้อง จ้า มาลุ้นมาตามกันเลยค่ะ ว่าเฮาสิหมานบ่ เห็ดโคกนี่เก็บง่ายหลายพี่น้องเอ้ย ถัดมานี้ก็จูนปลูกที่ดีขึ้นรถ นี่จ้ะ สวยๆ คนก็หลาย เว้าแฮงก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย คนก็มาแตกทวดๆ แล้ว ก็เก็บก่อนเด้อบัดนี้นะ ก็สิถ่ายไว้ให้เบิ่งเป็นบางส่วนเด้อพี่น้อง เห็ดโคกนี่ป่านี่มันหาง่ายขนาดใด ว้า ว้า พี่น้อง ว้า พี่น้อง พอแล้ว พี่น้อง <laughs> ว้าย มันหมาน มันหมาน พี่น้อง หมาน อ๋อ อีกแล้วจ้า สามไข่พี่น้อง หาง่ายง่ายโคกนี่ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง หาง่ายง่ายโคกนี่พี่น้องเอ้ย คนก็หลายคือกันละ แต่นี่หาง่าย บ่ได้กวด มันโผล่แล้วจ้า จ้า สองดอก มื้อนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆ อีกแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิเอาตั้งแต่ที่มาเก็บให้เบิ่ง จากวางจากคาวก็พอเนาะค่ะ เพราะว่าฟ้าว <laughs> พี่น้องฟ้าวนำดอกเห็ด คนก็หลายหลาย ว่างแต่เฮาก้มลงมันเบ็ดใส่ริ้วๆ รถผู้ใดก็ได้ <laughs> จ้ะ ก็ออกดีออกงามหลาย เห็ดโคกนี่ก็ได้ บ่มีหินแห่ บ่มีอิหยังเป็นแปนพี่น้อง กับจี่ถ่านไฟ ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง อยู่ดีอยู่งามหลาย เห็ดป่านี่ เป็นบ่หาแต่ได้ขวดได้เคียเนาะพี่น้อง ดอกลอยคุหมู่ขี้มี งามหลายกว่า ว้าย เฮ้ย พี่น้อง ว้า ว้า ขาวอักลากอยู่ งามหลาย ว้า เฮ้ย ขาวอักลากอยู่ หาง่ายหลาย เปียก พี่น้อง เปียก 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 เอ้ย ว้า นะคะ ประมาณอีกดอกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ ดอกที่มันโผล่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง กองอีเล่เยอะ
บ่ เจ้าอีพ่อหม่องใดเนี่ยฮะ แต่เฮาสิหันคัก จุ่มนี่ จุ่มนั่น จุ่มนั่น ที่ข่อยฮ้องเลยนะ สามจุ่ม
ปื๊ด มันได้หลายกว่ากูพุ่นเด้ออีน่ะ
ข่อยได้สามจุ่มเมื่อกี้ที่ข่อยฮ้องไว้นะ สามจุ่มที่นั่นน่ะ
พี่น้อง ดอกลอยหมดแล้ว บ่หาแต่ได้เคลียร์เลย พี่น้อง ดอกมันโผล่แล้วนะจ๊ะ นี่ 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 ฟ้าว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  คนหลาย ฟ้าวฟ้าว ฟ้าว ว้า พี่น้อง ว้า พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ฟ้าวนำเห็ดหลาย จนบ่มีเวลาได้กินน้ำกินท่า เมื่อยหลาย นี่เลยจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง มือกะสั่นพี่น้องเอ้ย เวลาพ้อเห็ด ย้านคนยาด <laughs> จ้า เห็ดก็เก็บง่ายหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขูดบ่ได้หยัง ลอยขึ้นมาเบิดแล้ว ดอกสวยๆ ค่ะ มีความมันมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้เด้อจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะป่าสองคนกับน้องสาว เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นำแหน่เด้อจ้า ค่ะ นี่ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขจ้า สวัสดีจ้า